นะผมสวัสดีเพื่อนๆผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในเกม Seven Nights Ghost นะครับผมนะฮะ7คืนกับผีสาวนะครับวันนี้นะฮะก่อนหน้านี้นะผมนะเราได้ทำการเล่นคืนที่1ถึง3ไปแล้วใช่ไหมครับอันนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อกันในวันที่ 4 กันนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีความน่ากลัวสยองขวัญขนาดไหนนะครับในวันนี้นะผมนะไปเริ่มกันเลยดีกว่านะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว วันที่ 4 เอาว่ะเฮ้ยนิชินว่ะคัพนูเดิลเทน้ำร้อนใส่ถ้วยบะหมี่แล้วอะ กินบะหมี่ถ้วยยามดึกไม่ดีต่อสุขภาพอย่างยิ่งเลยอะ แต่ว่าวันนี้เหนื่อยแล้วอะรีบๆหาอะไรใส่ท้องแล้วก็นอนดีกว่านะ หาอะไรอะเพื่อน หาตะเกียบไม่เจอแฮะ แปลกชะมัดเลยอะมันควรจะอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อวานสิ เฮ้ยมาซากะอย่าบอกนะว่าเธอเอาไปซ่อนอย่างนั้นเหรอ ไม่ตลกแล้วนะขืนเป็นแบบนี้แล้วก็เส้นหมี่ได้อืดแน่ๆเลยอ่ะ ฉันจะต้องหาตะเกียบให้เจอซะแล้วสิ หาสิ่งทดแทนตะเกียบอย่างนั้นเหรอ <laughs> แล้วล่าสุดน้องเอาตะเกียบไปซ่อนเฉย <laughs> อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนี่มันผีบ้านไหนเว้ยแล้วอ๋อเราต้องรีบหานะผมนะภายในอีก5 นาทีนะครับผมนะไม่งั้นเส้นจะอืดแย่แล้วอันนี้ <laughs> นี่มันเกมอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวแสดงว่าเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะไปดูโทรศัพท์ก่อนนะฮะโทรศัพท์มันกระพริบกระพริบโยโกยามะนะครับขอบคุณที่เหน็ดเหนื่อยนะครับผมพอดีได้ยินจากอิโตคุคุงมาน่ะเห็นว่าอยู่ระหว่างทำงานนอกสถานที่ที่บ้านพักบริษัทผีสิงจริงนะครับถึงจะเป็นที่ที่มีข่าวลือมากมายอ่ะแต่ถ้าเป็นคุณแล้วก็คงไม่เป็นไรหรอกใช่ไหมที่บ้านก็เป็นวัดอยู่แล้วด้วยอ่ะผีก็น่าจะเป็นหนี้บุญคุณคุณอยู่นะหัวหน้าแผนกพัฒนาโยโกยามะนะครับผมนะฮะปลอนีน่าสบายดีไหมครับนีน่าคือใครอ่ะนีน่าคือแมวเราหรือเปล่าหรือใครหรือเพื่อนในแผนกเราอันนี้ไม่รู้ฮะแต่ว่าที่อ่านมาเมื่อกี้เหมือนจะไม่มีข้อมูลอะไรมากมายเลยชิปหายและเส้นอืดหมดแล้วน้องเอาตะเกียบไปซ่อนไว้ไหนวะเฮ้ยนี่เปล่า เอานี่มันหุ่นยนต์นี่หว่านี่มันหุ่นยนต์ของเล่นอาวุธนี้อาจจะใช้แทนตะเกียบได้เอาใช้แทนได้ด้วยเหรอ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะได้รับ lightsaber นานี้ <laughs> คืออะไรวะเอาของเล่นมาแทนอันนี้เหรออะไรที่เป็นแท่งๆอย่างนั้นหนออะไรที่มันยาวๆเหมือนตะเกียบแล้วมีความแข็งแรงล่าสุดก็เอา lightsaber ที่เป็นของเล่นเด็กนี่เอามาทำเป็นตะเกียบแทนแล้วนะเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> คือตอนนี้อะไรก็ได้แล้วอะขอแค่มันคีบขึ้นมาได้อะเฮ้ยอย่าเข้ามาเฮ้ยอันนี้คืออะไรอะเดี๋ยวก่อนนะ กาวชนิดแห้งเร็ว เดี๋ยวก่อนน้องรู้สึกว่าน้องจะเริ่มโผล่เร็วขึ้นแล้วนะเนี่ยเริ่มเหิมเกิมเกินไปแล้วเด็กคนเนี้ยอันนี้แทนได้ไหมกระบวย <laughs> เอาด้ามจับมันมาเอาด้ามจับมันมาทำเป็นอันนี้แทนจังหวะนี้อะไรก็ได้แล้วอะ <laughs> เฮ้ยเหลือ20 วิแล้วว่ะเดี๋ยวก่อน หาไม่เจอจริง เฮ้ยไม้แขวนเสื้อเหรอด้ามไม้แขวนเสื้อ <laughs> เดี๋ยว ดูแล้วเหมือนทำมาจากลวดเลยนะหากดัดแปลงนิดหน่อยแล้วก็ไม่แน่อาจจะมาใช้แทนตะเกียบก็ได้นะมีเครื่องมืออะไรที่พอตัดลวดได้บ้างไหมนะเอาชีพหายแล้วเครื่องมือตัดลวดก็ต้องเลื่อยแล้วต้องมาหาอะไรที่ต้องตัดลวดอีกวะแป๊บหนึ่งนะใจเย็นหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วมันไม่มีเวลาแล้วเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวชดโตมาเต โอ้ยน้องแม่งแม่งผมมัวแต่หาแม่งไม่ได้ดูเวลาเลยวะแม่งเอาไม้แขวนเสื้อมาทำเป็นตะเกียบเหลือจะเชื่ออันนี้อ่ะเรารู้เงื่อนไขแล้วนะผมนะเราโดน spoil มาแล้วอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเก็บหุ่นยนต์ก่อนเลยละกันแล้วก็ ไม้แขวนเสื้อนะแล้วอะไรมันต้องใช้มาตัดไม้แขวนเสื้อไม้แขวนเสื้อเครื่องมือที่พอตัดลวดเนี่ยมันก็มีของในนี้ไม่ใช่เหรอเนี่ยเลื่อยก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะทำไมไม่ได้เหรอถ้างั้นที่ผมนึกออกก็น่าจะเป็นอันนั้นป่ะครีมป่ะน่าจะเอามาดัดหรือเปล่าน่าจะเอามาดัดลวดหรือเปล่าอันนี้นะฮะนี่ไงครีมป่ะน่ะพอรู้แล้วเราก็พอเข้าแก๊ปได้อยู่นะครับนี่นะฮะตัดไม้แขวนเสื้อให้มีความยาวเหมาะสมแล้วอ่ะเอาแล้วก็ผ่านแล้วไงอันนี้นะฮะแม่งโดนน้องหักคอเล่นไปรอบหนึ่ง <laughs> สุดท้ายก็หาทางกินจนหมดโดยใช้ตะเกียบประดิษฐ์ได้นะ แล้วก็ภาวนาขออย่าให้มาปวดท้องทีหลังละกันโอ้โหสภาพ <laughs> เฮ้ยเสียงอะไรเฮ้ยน้องอะไรอยากกินหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้มเผื่อให้ไหมแต่ว่ารอบหน้าต้องเอาตะเกียบมาคืนแล้วนั่นไง <laughs> ดูความกวน <laughs> ทั้งตะเกียบทั้งส้มเพิ่งจะโผล่มาตอนนี้เนี่ยนะใหญ่นั่นแกล้งกันของแท้เลยนี่นะแม่งเพิ่งจะเอาของมาคืน โอ้ยอะไรอ่ะอ้าวแล้วมานั่งดูทีวีเฉยเลยชิลไปไหมลูก ยังไงอย่างนี้ต้องเดินไปตบแล้วป่ะเนี่ย <laughs> ต้องเดินไปตบแล้วไหมอ๋ออ่ะนั่งดูด้วยนั่งดูด้วยอ่ะแม่ก็ชินง่ายจังนะอันเนี้ย ขอถามอย่างนึงได้แม่ จะตอบหรือเปล่า ทำไมเธอถึง ไม่ไปสู่สุคติเหรอ อ้าวหายไปเฉย อ้าว อ๋อไปเขียนอ๋อที่หายไปนี่คือไปเขียนมาเหรอ อ่านว่าอะไรแปลด้วยนะ อยากลองใช้ชีวิตร่วมกับหนุ่มหล่อดูอะ <laughs> แล้วนายก็ไม่ใช่คนหล่อด้วยอะอ้าว <laughs> โอ้ยเจ็บเดี๋ยวเหตุผลน้องที่จะไปสู่สุคตินี่มันอะไรวะเนี่ยงั้นเหรอ จบแล้ว <laughs> สรุปแล้วคือเราไม่ใช่สเปคน้องนะครับอันนี้เสียใจด้วยนะพ่อพระเอกบรรลุเงื่อนไขเฮ้ยแต่เหมือนจะแอบใส่ความสัมพันธ์เล็กๆน้อยๆมาด้วยว่ะนะครับอันนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปต่อกันในวันที่5นะครับผมอันนี้นะฮะไปอย่างต่อเนื่องว่ะ โอ้ยเสียงแก้วแตกอะไรวะมาจากทางทีวีเหรอ อะไรอะทีวีแตกเหรอทีวีจอแตก อ้าวอะไรอะ โอ้ยไอ้นั่นน่ะไอ้อะไรวะตุ๊กตาแมวอะที่มันอยู่ในโหลอะ อ้าว น้องทำแตกเหรอ เป็นตุ๊กตาแมวที่ล้มอยู่ข้างๆทีวีนี่นะ หางขาดเลย หล่นลงมางั้นเหรอเนี่ยหางหักไปแล้วด้วยอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่า อะไรอะ ท่าทางจะช็อกน่าดูแฮะเมื่อกี้แมวขู่หรือว่าน้องขู่วะ <laughs> แต่เสียงเหมือนแมวเลยนะเมื่อกี้ซ่อมแซมตุ๊กตาแมวว่ะโอ้ยมืดตึ๊บเลยกูหันไปทางไหนเนี่ยแป๊บนึงอ๋อนี่อีโต้จากแผนกพัฒนาที่1นะครับขอบคุณที่เหน็ดเหนื่อยนะครับได้อ่านเมลแล้วล่ะแต่นั่นเอาจริงเหรอที่บอกว่าให้ช่วยสืบว่ามีคนเสียชีวิตในบ้านพักของบริษัทนั้นจริงหรือเปล่านะเจอผีมาจริงๆเหรอครับนั่นมันก็แค่ข่าวลือไม่ต้องไปคิดมากจริงจังหรอกต่อให้มีผีอยู่จริงๆอ่ะแต่เดี๋ยวห้องนั้นก็จะถูกรื้อถอนในอีก3วันแล้วล่ะเดี๋ยวผมจะไปลองถามพนักงานที่เชี่ยวชาญให้นะมันก็ได้อยู่หรอกแต่อย่าจริงจังมากนักนะครับเฮ้ยอีก3วันบ้านหลังนี้จะถูกรื้อเหรออ้าวชิปหายแล้ว เฮ้ย หรือมีอะไรเกิดขึ้นแล้วทำไมไฟอยู่ไหนวะอ๋อไฟอยู่นี่หยิบมาเลยแล้วกัน เฮ้ยอย่านะเฮ้ยมันมืดอะตอนนี้มันมืดอะใจผมเริ่มเขวแล้วตอนเนี้ย <laughs> กลัวความมืดมีแสงส่องด้วยล่ะเฮ้ยตอนนี้มันมืดไปหมดเลย อย่าส่องใต้เตียงไปแล้วเจอนะอันนี้ก็ไม่เอามันจะเป็นเอ้ยเดี๋ยว เสียงมันดังแถว <laughs> มันตกใจเล็กน้อยอันนี้อย่าทำเป็นจูออนนะลูกนะอันเนี้ยไม่เอานะเอามือล้วงเข้าไปแล้วจังหวะนี้ ใต้เตียงนั้นจะได้ไฟฉายหรือมือน้องมาอันนี้ โอเคได้ไฟฉายนะ <laughs> นึกว่าคว้ามือมาด้วย เฮ้ยเฮ้ยเคีย <laughs> โถน้องเล่นอะไรเนี่ยโอ้โห เฮ้ยตกใจหมดเลยอะ ต่อให้ชินแล้วก็ตกใจอยู่ดีแม่งเลยขนาดตัวเอกเราที่แม่งชินแล้วแม่งยังตกใจเลยเมื่อกี้ก็ไม่แปลกหรอกที่เราจะตกใจ <laughs> จะว่าไปเราต้องหาอะไรนะหากาว A B นะครับผมนะก่อนหน้านี้ผมเจอกาวตรงนี้นะครับผมนะฮะคิดว่าน่าจะใช่เนี่ยที่แอบอยู่ตรงเนี้ย กาว A ได้แล้วครับผมอันนี้นะฮะแบบที่แล้วผมหาเล่นไปทั่วอยู่นะครับนี่นะเจอกาวตรงนี้เฉยแต่ว่ายังเหลือกาวอีกอันหนึ่งนะครับเฮ้ยน้องอย่า ในนี้ก็มืดอยู่แล้วว่ะอย่าทำให้กลัวไปมากกว่านี้ได้ไหมอันนี้ขอร้องล่ะเดี๋ยวก่อนนะ ก๋วยจั๊บไม่ใช่ก๋วยจั๊บ <laughs> ก๋วยจั๊บอะไรวะกาวแท่ง B โอ้โหแล้วบ้านช่องที่ไฟดับและมืดตึ๊บอย่างนี้นั้นโอ้ยแล้วที่มันมืดอ่ะ ถึงจะเริ่มชินกับน้องแล้วแต่ไม่ชินกับความมืดเลยอยู่แม่งก็กดดันอะไรวะเนี่ย <laughs> ว้ายน้อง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 อย่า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  เฮ้ยทำไมน้องไม่มีการกระเถิบแบบเคลื่อนที่เข้ามาหาด้วยวะแม่งเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วเดี๋ยว มีตัวช่วยจากโทรศัพท์มาไหมครับอันนี้ขอใช้ตัวช่วย <laughs> ขอใช้ตัวช่วยนะบัตรเดี๋ยวนี้ เนี่ยเรากำลังหากาวไปซ่อมน้องแมวให้อยู่เนี่ยลูกเฮ้ยเดี๋ยวโทรศัพท์มาแล้วโทรศัพท์มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นขอไปตอบแชทก่อน ซาโต้จากแผนกทรัพย์สินนะคะจะว่าไปช่องว่างระหว่างเครื่องซักผ้ากับผนังอ่ะมีของที่เหมือนหลอดขนาดเล็กตกอยู่ด้วยค่ะเนื่องจากฉันไม่มีเวลามากอ่ะเลยปล่อยทิ้งไว้แบบนั้นน่ะคาดว่าคงเป็นขยะค่ะถ้าช่วยเอาไปทิ้งได้จะขอบคุณมากเลยนะคะจากซาโต้ ตรงช่องนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วกาวชนิดแห้งเร็วได้และกาวผสม AB นะครับอันนี้นะเท่านี้ก็น่าจะต่อชิ้นส่วนที่หักไปได้แล้วนะแล้วก็อยากได้ตะไบสำหรับขึ้นรูปหรือสักอย่างอ่ะพอจะมีอยู่ที่ไหนบ้างไหมนะโอ้ยถ้าพูดถึงตะไบเหรอบอกเลยว่าเรารู้มากอันนี้นะฮะตะไบคือแบบว่าเราค้นตรงนี้บ่อยมากนะฮะรู้ทุกซอกทุกมุมแล้วตอนนี้นี่ตะไบอยู่นี่นะฮะหยิบเลยนี่แน่ตะไบเรียบร้อยทีนี้ก็ซ่อมได้แล้วเอากาวต่อห่างแล้ว แล้วก็ที่เหลือก็ใช้ตะไบถูกับส่วนที่หล่นออกมาให้สะอาดนะ เนี่ยเราอุตส่าห์ซ่อมแมวให้แป๊บนึงนะอะไรวะเนี่ยระดับการซ่อมแซมกูต้องซ่อมเองเหรอแป๊บนึงนะ แล้วก็ขัดถูขัดถูเดี๋ยวก่อนนะระหว่างนี้จะต้องมีหาอะไรแน่ๆเลยอ๋อต้องมองซ้ายมองขวาด้วย เดี๋ยวก่อน <laughs> จังหวะนี้ก็ถูไปก่อนแล้วกันน้องเนี่ยเราจะซ่อมตุ๊กตาแมวให้เนี่ยน้องเดี๋ยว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 อย่า ทำไมเข้ามาใกล้จังอะ <laughs> เคยได้ยินหรือเปล่าเพลงนี้มองได้แต่อย่าใกล้ เฮ้ยไม่ใช่มันมาจากข้างหลัง <laughs> มีเปลี่ยนมุมเล่นด้วยโอ้ยจะเสร็จแล้ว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  อย่า อยู่ตรงนั้นเลยลูกอีก 3% เท่านั้นเนี่ยจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วใจเย็นนะโอเคเสร็จแล้วเว้ยสักที <laughs> โอ้โหน้องแม่งมาบ่อยมากอ่ะ ทีนี้ก็ซ่อมเสร็จแล้วอ่ะ โอเคเหมือนใหม่ คิดว่าต่อกันได้สวยอยู่นะนี่ซ่อมให้แล้วด้วยนะอันนี้ เพราะฉะนั้นเราอย่ามาหลอกหลอนกัน เอากรรไกรมาทำไมลูก <laughs> รู้หรือเปล่าว่านั่นเป็นของมีคมนะฮะอันเนี้ยเป็นเด็กเป็นเล็กอย่าเล่นของมีคมสิลูกอันนี้ มาจากไหนเอ่ยอย่าบอกนะว่าเกาะเพดานไม่เอานะที่นี่เราไม่เลี้ยงตุ๊กแกโอเคไหมลูก เฮ้ยอย่าไม่มี จำแน่ๆจำแน่ๆ เฮ้ยเฮียโอ้โห เล่นอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหเดี๋ยว ใจเย็น เฮ้ยไปไหนแล้วอะ โอ้ยน้อง เอาถึงตายเลยเหรอ <laughs> โอ้ยแต่โอ้ยเฮีย โอ้ยน้องนับวันยิ่งเล่นแรงขึ้นเรื่อยๆนะเรานะฮะอันเนี้ย เอ้ยทำอะไร ทำอะไร อย่าบีบ อ่ะคืนให้ ดูเหมือนซ่อมได้ก็เลยซ่อมให้อะนะ โอ้ยน้องมีความผูกพันกับไอ้ตุ๊กตาตัวนี้หรือเปล่า โทษทีจุนไม่เข้าเรื่องหรือเปล่านะ โอ้ยเอาว่ะ เพลงประกอบเริ่ม เฮ้ยเปิดไฟให้แล้ว เขายังชั่วหน่อยแม่งไม่ต้องอยู่กับความมืด ดูเหมือนว่าเธอจะดูดีใจสุดๆเลยอะ โอเคมารู้เงื่อนไขแล้วนะผมนี้นะฮะเดี๋ยวมาต่อกันในวันที่ 6 นะครับผมนะฮะเหมือนจะเริ่มมีความสัมพันธ์กันว่า2คนนี้นะครับวันนี้นะฮะดูซิว่าจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักอีกหรือเปล่าแต่กลัวจะเป็นเกมแนวดราม่าจังเลยอะการใช้ชีวิตที่นี่ในที่สุดก็มองเห็นจุดสิ้นสุดแล้วอะถึงจะตกใจที่มีเพื่อนร่วมห้องแต่ก็ได้เรียนรู้วิธีการเข้าหาเยอะเลยอะ ทว่าตามกำหนดการอะห้องนี้จะถูกรื้อถอนในอีก2วัน อันเนี้ยปัญหาเลยนะอันเนี้ย ก็รู้สึกกังวลอยู่เหมือนกันนะว่าหลังจากรื้อถอนแล้วเธอจะเป็นยังไงอ่ะ เฮ้ย มานั่งคุยกันเลย <laughs> อะไรเลยเดี๋ยวก่อน ภาษาอะไรนี่ อะไรอ่ะ การแกล้งของเธอเริ่มขึ้นอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยไฟดับอีกแล้วเหรอ เฮ้ยน้องไม่เอาอย่างนี้ดี <laughs> ไฟดับอีกแล้วได้รับเวลาพักผ่อนยังไงสิเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะแล้วทำไมต้องไฟดับด้วยทำไมต้องเล่นกับจิตใจด้วยอันนี้ไม่เข้าใจเลยโอ้แล้วรอบนี้ต้องทำอะไรวะเนี่ยแก้ puzzle หรอข้อความจากเธอยังไม่ตรวจสอบแล้วกันมี SMS เข้าไหมอ่ะไปอ่านสักหน่อยแล้วกันนะฮะโยโกยามะนะครับขอบคุณที่เหน็ดเหนื่อยนะครับเรื่องนี้น่าขอบคุณที่แจ้งให้ทราบนะครับเมื่อ5ปีก่อนจู่ๆผมก็ขอร้องคุณน่ะที่เพิ่งเข้ามาบริษัทใหม่ผมรู้สึกผิดจริงๆนะครับแต่รู้สึกว่าคิดไม่ผิดจริงๆอ่ะที่ขอร้องคุณขอบคุณมากจริงๆนะครับคุณเข้าบริษัทมา5ปีแล้วสินะวันเวลาผ่านไปเร็วจริงๆนะครับฝากขอบคุณทุกคนที่บ้านด้วยนะครับหัวหน้าแผนกพัฒนาโยโกยามะ น้องอย่าเพิ่งจะให้เล่นอะไรเดี๋ยวขออ่านคู่มือก่อนหาตำแหน่งของลูกกุญแจหาตำแหน่งของกุญแจเจอกุญแจหาตำแหน่งของจอกคู่เจอจอกคู่หาตำแหน่งเดี๋ยวก่อนนะมันมีอะไรบ้างวะเนี่ยแป๊บนึงนะ ตราบใดที่ยังไขปริศนาไม่หมดนายจะไม่มีวันออกจากห้องนี้ได้ข้างกล่องแห่งแสงมีเส้นตารางที่บ่งบอกถึงรูกุญแจจงทำลายช่องตารางตามเศษชิ้นส่วนจากปากขาวเซรามิกพุ่งขึ้นมาปกคลุมด้วยควันสีขาวเครื่องหมายบอกทางที่นำไปสู่กุญแจกุญแจจะไขประตูแห่งมนทินจอกคู่จะแสดงถึงที่อยู่ยามเมื่อทุกจอกอยู่บนโต๊ะโลกจะได้รับแสงสว่างและความอบอุ่นกลับคืนมาแล้วผู้คนก็จะได้รับช่วงเวลาพักผ่อน แล้วแม่งไฟฉายก็สว่างเหลือเกินแม่งเอ้ยข้างกล่องแห่งแสงหมายถึงทีวีป่าวะ อ๋อ เฮ้ยนี่ไงตารางอ๋อตารางแม่งก็อยู่ตรงนี้นี่หว่ามีกระดาษแปลกๆแปะไว้ด้วยอ่ะเดี๋ยวก่อนนะจะต้องแก้ puzzle อะไรวะเนี่ยโอ้โหแล้วจังหวะนี้แม่งต้องอันนี้ด้วยโอ้ยน้องอยู่ตรงนั้นน่ะมันเล่นยังไง <laughs> เล่นยังไง ผมว่าเราน่าจะต้อง paint สีดำตรงช่องอะไรพวกนี้นะผมนะถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นก็น่าจะเป็นช่องตรงนี้อันแรกน่าจะเป็นมุมนี้ป่ะเพราะมันเป็นมุม2อันอันนี้ก็น่าจะเป็นมุมซ้ายนะผมนะมุมซ้ายก็เป็นอันนี้กับอันนี้เฮ้ยอย่าพึ่งน้องอย่าพึ่งเข้ามา แล้วก็อันนี้อันนี้อันนี้ นี่มันจะกลายเป็นอย่างนี้มันก็เป็นตรงๆเลยนี่หว่านะฮะเนี้ยภาพนี้มันคืออะไรอะน้ำพุเหรอเหมือนจะเคยเห็นในห้องน้ำนะห้องน้ำที่ว่านี่ห้องน้ำไหนอะห้องอาบน้ำหรือว่าห้องน้ำตรงนี้น่าจะห้องน้ำอาบน้ำแล้วมั้งอันเนี้ยนะฮะเดี๋ยวขอไปห้องน้ำอาบน้ำก่อนนะ ฝักบัว เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอะอะไรอะอะไรเหลืองๆเฮ้ยนี่ไงเจออะไรอีกแล้วอะนี่ไงเจอคำใบ้อีกอันนึงนะฮะเหมือนมีบางอย่างวาดไว้ด้วยอะได้รับโพยข้อสอบมาอีกอันนึงนะผมนะเจอกุญแจแล้วเจอยังไงวะอะไรวะเนี่ย <laughs> ดำดำ3ขีดแล้วก็กด F แล้วก็ทีวีแล้วก็ F โอ้โหน้องให้คำใบ้อะไรมาวะเนี่ยแป๊บนึงนะตัวเองรู้เรื่องอยู่คนเดียวเลยอะ <laughs> หรือว่าไอ้ปากขาวเซรามิกพุ่งขึ้นมานี่คือมันไม่ใช่มันไม่ใช่เครื่องดูดควันเหรอตอนแรกผมก็คิดว่าเครื่องดูดควัน กาน้ำเอานี่ไงจะต้มน้ำหรือไม่อ๋อใช่แสดงว่ามันควันน้ำจริงด้วย ชึบ นี่ไงได้แล้ว เป็นอันนี้จริงด้วยนะฮะเป็น อะไรน้องอะไรไม่ตกใจหรอกนะรอบนี้ <laughs> แอบดูเหรอร้อนโอ้ยโอ้ยเมื่อกี้เราเห็นนะมีการเป็นห่วงเป็นใยกันเล็กน้อยนะครับเมื่อกี้เฮ้ย เอาว่ะเมื่อกี้ตอนที่ตัวละครเราบอกว่าร้อนนะครับผมนะเหมือนน้องเขาจะยื่นมือมาด้วยนะอันเนี้ย เฮ้ยไม่รู้ว่าเป็นห่วงเป็นใยหรืออะไรก็ตาม บาสอ้าว แล้วก็ไปแล้วไม่ใช่เหรอ <laughs> เราหาอันนี้เจอก่อนอ่ะนะฮะนี่ไงเดี๋ยวเราก็วนมาที่เดิมแล้วนะผมนะเราเจอจุดกุญแจแล้วนะครับอันนี้นะฮะเนี่ยอันนี้แหละคือคำใบ้อ่ะแต่มันคืออะไรสิเนี่ย ชิบหายแล้วไขปริศนาต่อไม่รู้เรื่อง <laughs> ไม่เข้าใจว่ะ
A few moments.
เฮ้ยมีคำใบ้แล้ว ทำตามกุญแจแล้วกดสวิตช์ในรูกุญแจตามลำดับสี่เหลี่ยมหมายถึงหยุดทีวีหมายถึงน้ำพุ F หมายถึงผู้หญิง3เส้นก็คือ3เส้น <laughs> น้องบอกกูทนดูมึงมานานแล้วกูสาให้คำใบ้ลงไปแต่มึงไม่รู้เรื่องใช่ไหมเนี่ย <laughs> แล้วน้องคือใบ้มาแล้วนะอันเนี้ยอันนี้คือใบ้แล้วนะแต่ผมก็ยังงงอยู่ดีว่าอะไรวะไม่เข้าใจอะลูก หยุด3เส้นผู้หญิงน้ำพุผู้หญิงหยุด <laughs> กดสวิตช์ตามรูกุญแจตามลำดับเดี๋ยวก่อนนะกดสวิตช์ในรูกุญแจแสดงว่ามันเป็นมันกดได้เลยเหรอเดี๋ยวก่อนอันนั้นคืออะไรวะนะ เฮ้ย2คูณใช่ปะเนี่ยกล่องแฟ้มทั่วไปทำไมมีลบอะไร2คูณ3ลบ75อะไรวะ เฮ้ย อันนี้เหรอ เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยมันมีสัญลักษณ์น้ำพุด้วยเฮ้ยเหมือนจะครบนะเดี๋ยวก่อนนะ หยุด3เส้น ผู้หญิงน้ำพุ ผู้หญิง หยุด โอ้ย ได้แล้ว โอ้โหกว่าจะได้เหมือนมีบางอย่างวาดไว้ได้รับ กระดาษข้อความเขียนว่า39หนังสือแฟ้มเฮ้ยอันนี้เปล่าวะไอ้แฟ้มที่มันมีสัญลักษณ์รูปตัวเลขอยู่ปะเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเดินหาทั่วจนผมคิดว่าอันเนี้ยมันคืออันนี้เปล่าวะ5อันพอดีเลยแต่มันเขียนว่า39อ่ะ39อ๋อจัดเรียงบวกลบตัวเลขให้มันได้39นะครับผมอันนี้นะฮะ2คูณ7ได้เท่าไหร่14นะครับอันนี้ 14ล้อเดี๋ยว นี่ก็ขยันเข้าหลังจังเลยเว้ย <laughs> แล้วก็ลบ เฮ้ยอย่าพึ่งน้องใจเย็น เฮ้ย บวกเลขอยู่ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ มันต้องเป็นลบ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 อันนี้ลบ แล้วก็2 7เฮ้ย นี่ไงได้แล้ว เฮ้ย ได้แล้วจอกคู่ จอกคู่นี่คือแก้วคู่นี่หว่า แก้วลายแมว หยิบมานะครับผมนะ ได้รับแก้วมีหูจับ อ่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งไม่เอามาด้วยเหรอ เฮ้ย ได้แล้ว Black Cat อันนี้นับว่าเป็นจอกได้ไหมนะ ก็น่าจะใช่แหละนะฮะ เป็นแก้วเหมือนกัน เอาละ จะมีอะไรเกิดขึ้นกันนะ โอ้โห อย่างนาน เฮ้ย สูตรเดิมเลย เหมือนกับวันที่2ไม่มีผิด อันนี้ เฮ้ย จะเล่นมุกเดิมเหรอลูก โอ้ยเหี้ย โอ้โห มาแนวผีฆ่านะนี่คงไม่เอา โอ้ยแต่จะเหมือนว่าจะอุ่นชาให้เรานะอันเนี้ยไปแอบทำมาตอนไหนแอบทำตอนที่เราสลบอะดิเมื่อกี้แม่งน่าจะช็อกจริง <laughs> โอ้ยชงชาให้เราด้วยว่ะ แล้วน้องไม่กินนะลูก ให้รับเอาไว้เหรอครับ กินได้ใช่ไหมครับ มองขวางเลยอันนี้ เคาะโต๊ะด้วยหมายความว่าไงอ๋อตอบแทนอ๋อน้องชี้ไปตรงเมลนะผมนะอ๋อตอบแทนเรื่องนั้นสินะ ทางงานก็ไม่เกรงใจละกันเป็น2อันสุดท้ายแท้ๆก็ยังอุตส่าห์ทำให้นะขอบคุณนะ ซดไปแล้วอันนี้ <laughs> ซดไปหนึ่งชื่นใจ โอ้ยเสียงทีวีนี่มันน่ากลัวเว้ยน้องยิ้มด้วย ใช่ไหมเมื่อกี้น้องยิ้มให้ด้วย แต่ว่าไอเสียงทีวีนี่ไม่ไหวจริงว่าแม่งหลอนชาที่เธอชงให้นั้นน่ะมันอุ่นมากเลยอะ ควันขึ้นขนาดนั้นเรียกว่าอุ่นเหรอค่ำคืนที่พักอาศัยอยู่ในห้องนี้พรุ่งนี้ก็จะเป็นคืนสุดท้ายแล้วอะเออว่าวันพรุ่งนี้ก็คืนสุดท้ายแล้วนี่ว่า